สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านครับ แผงจรพระเครื่องรอบเย็นมาเลยพี่นะสำหรับแผงจรรอบนี้บอกเลยว่า พระเร้าใจอีกเช่นเคยนะครับนะหูหน้าพระตื่นเต้นแน่นอนพี่แล้วนะพร้อมส่งทุกรายการนะครับไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้น พระสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับวันนี้มีอะไรพี่ๆรับชมบ้างนะครับไปเลยแล้วกันพี่เริ่มต้นด้วยรายการแรกนะครับรายการแรกเอาเหรียญดีกว่านะครับเอาเหรียญแบบว่าเบาๆบางๆไปเลยพี่นะครับเหรียญเรานะพี่นะนะเบาๆบางๆหลวงพ่อแพร นะครับเหรียญหลวงพ่อแพรครับพี่เอาเบาๆเลยนะนะครับดูง่ายสบายตาเลยเนี่ยนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับพี่สิงห์บุรีสองร้อยบาทนะครับหลวงพ่อแพรครับพี่นะครับพิกุลทองนะครับอันนี้ไม่รู้รุ่นไหนปีไหนนะพี่นะนะครับเอาลองดูแล้วกันเอาสองร้อยรวมส่งนะครับพร้อมส่งอ่าพร้อมส่งนะครับพระเนื้อดินองค์นี้บอกเลยว่าทั้งแกร่งทั้งเก่าและได้เดิมนะครับอ่าทั้งแกร่งทั้งเก่าและได้เดิม โอ้เนื้อยังสวยพี่ดูเนื้อดิ นะครับบอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วพี่ดูความแกร่งด้านหลังนี่แกร่งออกจะเป็นหินเลยนะนะด้านหลังนี่แกร่งออกจะเป็นหินเลยพี่ นะองค์นี้พี่นะนะครับสามร้อยเท่านั้นพี่พร้อมแขวนพร้อมใช้เลยนะครับสามร้อยนี่พร้อมแขวนพร้อมใช้นะพี่นะนะครับจัดได้จัดไปพี่นะครับอ๋อขออนุญาตเช็ดกล้องสักครู่เดียวนะครับไปต่อเลยสมเด็จนะพี่นะนะครับหมายเลขหนึ่ง โอ้โหดูความแกร่งของพระองค์นี้นะพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พระประธานนะพิมพ์ใหญ่พระประธานเนื้อสวยมากความแกร่งเห็นไหมคราบน้ำมันตังอิ้วลอยนะครับความแกร่งและคราบน้ำมันตังอิ้วที่ลอยวิลอยเห็นอย่างเด่นชัดเลยพี่แนวนะพระสมส่วนดีอ่าพระสมส่วนฟอร์มร่ำนะพระสมส่วนฟอร์มร่ำๆแบบนี้แหมไม่น่าพลาดนะดูเนื้อนี่ความแกร่งด้านหลังนี่ไหมมวลสารนี่เป็นเม็ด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 เลยพี่เนี่ยมวลสารนี่เป็นเม็ดเม็ดเลย เอางี้แล้วกันพี่นะแกร่งเก่าแห้งแบบนี้ นะแกร่งเก่านะแห้งแบบนี้นะสองร้อยไปเลยพี่หมายเลขหนึ่งนะครับโอ้ยอย่าพลาดนะพี่รับพิมพ์อย่างสวยดูฟอร์มพระดินะครับพิมพ์สวยทรงสวยครับพี่ต้องหมายเลขหนึ่งครับพี่นะสองร้อยบาทนะขออนุญาตนะขออนุญาตนะพี่หมายเลขหนึ่งสองร้อย ต่อเนื่องกันไปพี่นะครับนี่เลยนะครับภูมิใจนำเสนอนะครับหลวงพ่อเดิมองค์นี้สวยมากครับพี่อยู่ในเลี่ยมวินเทจนะนะเป็นลายธงชาตินะครับอยู่ในเลี่ยมวินเทจเป็นลายธงชาติด้านหลังครับพี่เอ้ามีรอยจานนะพี่นะนะครับนะเออนึกว่าไม่มีครับพี่จานเต็มแผ่นจานเต็มหลังนะครับนะเออจานเต็มแผ่นจานเต็มหลังเลยพี่สามร้อยราคาแบบว่าสะกิดใจนะครับราคาสะกิดใจครับพี่สามร้อยบาทนะครับนะธงชาติหลวงพ่อเดิมอ่าอุปคุตนะครับนะอุปคุตตรงนี้ธรรมดาที่ไหนนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตอ่าขออนุญาตตัดออกแล้วนะตัดออกจากซองสักครู่เดียวนะครับมันจะได้เห็นแจ่มๆพี่อ่าจะได้เห็นแจ่มๆนะพี่นะนะครับตัดออกสักครู่เดียว นี่พี่ดูเนี่ยแม่ดูค่าเบ้าเนี่ยอ๋อดูค่าเบ้านะครับดูร่องรอยการหล่อธรรมชาติอุปคุตถือบัวองค์นี้นะครับนะอ่าด้านหลังก็จะเป็นคล้ายๆยันยุ่งนะครับอ่าด้านหลังเป็นคล้ายๆยันยุ่งครับพี่อุปคุตถือบัว โอ้โหนี่สวยมากนะสวยลงตัวพี่ค่าเบ้าเดิมๆเลยสามร้อยราคาแบบว่าเขาเรียกราคาไวๆอ่าราคาไวๆเอาไปสามร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อผงคุกรักนะครับนะเป็นพระปิตาเอ่อกี่องค์นะหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นพระยืน อันนี้เป็นเนื้อผงคุกรักนะพี่นะนะคล้ายๆเนื้อว่านยาเนี่ยเออเนื้อผงคุกรักอ่ะดูดิ อุสภาพโคตรเดิมมาพี่ดูด้านหลังนี่เป็นไงรอยปีรอยแย้รอยลั่นร่องรอยการเซ็ตตัวองค์นี้นะพี่นะนะพลาดแล้วพลาดเลยไม่มีแล้วพี่อันนี้ได้เก่าได้เดิมได้สวยและได้ธรรมชาตินะครับได้เก่าได้เดิมและได้ธรรมชาติแบบนี้สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะครับสามร้อยบาทองค์นี้เหมือนมีซ่อมด้านบนหรือเปล่าเนี่ยเป็นรอยรอยริ้วริ้วเนี่ยทิวๆเนี่ยด้านบนน่ะ นะครับด้านบนนี่มีรอยซ่อมไหม เนี่ย แต่ด้านบนเนี่ยเป็นรอยขีดๆเหมือนเป็นรอยซ่อมไปแล้วเอางี้ว่าสามร้อยแบ่งนะครับยังไงก็ได้มาแบบนี้เออได้มาแบบนี้เดิมๆเลยพี่เอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเบาๆนะแบ่งปันกันไปพี่นะครับแล้วก็พระศิวลีองค์นี้ องค์นี้บอกเลยว่าเหมือนหลวงพ่อกลวยมากนะเหมือนหลวงพ่อกลวยเลยพี่ดูพี่ดูศิวลีองค์นี้ดิอันนี้คือธรรมชาติพระที่ได้มานะครับนะโดดเด่นและไม่เหมือนใครครับพี่พิมพ์สวยคมชัดลึกนะครับพิมพ์เขาสวยคมชัดลึกด้านหลังมวลสารแน่นๆเนื้อเนื้อเน้นๆครับพี่เห็นไหมนะครับแน่นๆเนื้อเนื้อแร่เน้นๆครับพี่เอาสามร้อยบาทครับพี่นะครับไม่มีแน่นอนครับพี่นับน่าจะเป็นของหลวงพ่อกลวยนะดูดิสวยนะครับสวยและเป็นธรรมชาตินะครับสมเด็จองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เหมือนเป็นพิมพ์อกคุดเลยเนาะเนี่ยพี่ดูดิเห็นไหมฐานใหญ่นับหน้าอกแล้วเป็นหูแบบนี้นะหูตั้งๆนะพี่นะนะหูท่านตั้งๆแบบนี้ นะครับเหมือนเป็นพิมพ์อกครุฑเสียนบาทอะไรประมาณนี้พี่นะบางขุนพรหมโอ้โหเนื้อหนึบนุ่มดูง่ายสบายตานะครับเนื้อหนึบนุ่มดูง่ายสบายตานะครับและราคาก็ต้องเอาแบบว่าเบาๆอ่าราคาก็ต้องเอาแบบว่าเบาๆอ่ะพี่ นะครับดูเนื้อด้านหลังเนี่ย เป็นไงมวลสารนี่เป็นเม็ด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 เลย สามร้อยนะครับเออหมายเลขสองนะครับเบาไปเลยพี่เออหมายเลขสองนะพี่นะนะเบาเบาไปเลยดีกว่านะครับสามร้อยบาทเนื้อสวยมากครับพี่คราบแป้งคราบเดิมคราบความเก่าทุกๆอย่างครบถ้วนนะครับอ่าทุกๆอย่างครบถ้วนแล้วมวลสารก็เป็นเม็ดเลยแห้งๆเดิมๆเลยพี่พร้อมแขวนพร้อมใช้นะสามร้อยนี่ราคาแบบเขาเรียกอะไรราคากรุบกริบนะครับราคากรุบกริบครับพี่นะครับหมายเลขสองสามร้อยบาทขออนุญาตใส่ซอง นะครับขออนุญาตใส่ซองได้เขียนราคานะครับหมายเลขสอง สามร้อย นะครับหมายเลขสองสามร้อยต่อเนื่องกันไปเลยพี่ องค์นี้สำหรับองค์นี้พี่นะสวยมากนะครับแต่อาจจะโดนใช้ช้ำไปหน่อยเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับตามสไตล์หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวตามสไตล์หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับเนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ย อ่าพี่ดูเนื้อเนี่ยน้ำเหลืองอมเขียวตามสไตล์หลวงพ่อเดิมไอ้หลวงพ่อเงินบางคลานนะครับนะองค์นี้เอาสามร้อยนะครับพิมพ์นิยมใครไวใครได้อยู่ในเลี่ยมเก่านะครับเออใครไวใครได้อยู่ในเลี่ยมเก่าส่วนองค์นี้นะพี่นะนะครับนะเป็นอ๋ออันนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเอียครับพี่มังกรคู่นะครับต่อโค้สวยคมชัดลึกนะครับมาเอ่อมังกรคู่นะพี่นะหลวงพ่อเอียสองร้อยนะเออสองร้อยบาทนะครับผมบอกแล้วราคาแบบเขาราคากระชับมิตรนะครับราคาเบาๆใส่แหลกแจกสะบัดนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นแบ่งปันเลยพี่นะครับอ่าแบ่งปันไปเลยแล้วก็ตะกรุด โอ้ตะกรุดนี้ธรรมดาที่ไหนอะนะพี่ดูการเออเขาเรียกการพอกการลงรักนะพี่นะและมีคราบทองเบาๆบางๆนะครับการลงรักที่มีคราบทองเบาๆบางโอ้โหองค์นี้แบบธรรมชาติคลาสสิกมากนะครับเออธรรมชาติองค์นี้โดดเด่นและคลาสสิกมาก นะครับต้องอยู่ที่ความไวพวกพี่ละนะครับตะกรุดสามร้อยราคาแบบเขาเรียกอะไรราคาแบ่งอะนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าพี่นะเออนี้อยู่ในเลี่ยมเก่าเลยเชือกเดิมๆพี่เอ้ยครับแห้งๆเก่าๆนะครับเชือกเดิมๆแห้งๆเก่าๆเนี่ย เนี่ยแล้วดูดูหัวเนี่ย นะครับอันนี้ได้เดิมมากเลยนะครับเอาสามร้อยตะกรุดนี่จบให้ง่ายๆอ่าจบให้ง่ายๆนะครับเบาๆแบบเร้าใจนะเบาๆแบบเร้าใจนะครับเดี๋ยวไปกันต่อดีกว่านะครับกับพระองค์ไหนดีอ่าเอาองค์ไหนดีพี่นะครับองค์นี้นะองค์นี้เป็นเขาว่าเป็นสมเด็จหลวงปู่เผือกนะครับเออเขาว่าเป็นพระสมเด็จหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วอะนะครับผม ไม่รู้ชื่อรุ่นว่าอะไรสองสี่กว่าพี่สองสี่เก้าห้าหรือสองสี่อะไรนี่แหละนะพี่ลองไปค้นหาข้อมูลดูเนี่ย สมเด็จหลวงปู่เผือกนะครับสมเด็จหลวงปู่เผือกแนววัดกิ่งแก้ว เอางี้แล้วกันพี่เนี่ยเอางี้แล้วกันพี่แนวหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วองค์นี้นะ เอาสามร้อยนะบอกผมแล้วกันพี่สมเด็จหลวงปู่เผือกนะครับสามร้อยบาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นี่ครับเป็นพระสมเด็จอีกเหมือนกันนะฮะองค์นี้ครับพี่นะครับอ่าองค์นี้พี่นะหมายเลขสามอันนี้เนื้อสวยพี่เกตบัวตูมนะครับเนื้อสวยเกตบัวตูมครับพี่นี่ครับค่าแป้งขาวๆเก่าๆเดิมๆนะครับค่าแป้งขาวๆเก่าๆและเดิมๆนะครับด้านหลังครับพี่นี่มวลสารแน่นๆนะครับเนื้อหนึบนุ่มดูง่ายสบายตามวลสารแน่นเนื้อหนึบนุ่มดูง่ายสบายตาพี่แบ่งปันกันศึกษาพี่นะครับเราร่วมกันศึกษากรอบพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับแล้วดูพิมพ์เด้เห็นไหมแห้งๆเก่าๆพิมพ์ก็สวยนะครับนี่คือการกดพิมพ์นะครับสวยงามนะครับอันนี้คือต้องแบบว่าอะไรศิลปะเลยดีกว่าเออศิลปะเลยดีกว่าพี่หมายเลขสามสองร้อยบาทนะครับไม่ได้เอาราคารุนแรงพี่นะครับเอาแค่สองร้อยบาทนะพี่นะนะครับแบ่งปันกันไปพี่อ้าวหมายเลขสาม ขออนุญาตเขียนนะขออนุญาตเขียนนะพี่นะหมายเลขสาม สองร้อยบาท นะครับต่อเนื่องกันไปพี่นะครับต่อเนื่องกันไปองค์นี้เลยพี่โอ้โหองค์นี้ไม่น่าพลาดนะนะครับนะองค์นี้เป็นเอ่อพิมพ์ขี้ตานะครับหลวงพ่อเงินครับพี่หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ โอ้โหดูร่องรอยการหล่อเดี๋ยว นะครับพี่ดูร่องรอยการหล่อเนี่ย นะครับพิมพ์ขี้ตาเนี่ย เอาสามร้อย นะครับสามร้อยนี่ใครไวใครได้นะเพราะเงินพิมพ์ขี้ตาพี่นะครับนานๆจะเจอนะนะครับนานๆเราจะเจอนะพี่นะน้ำเนื้อที่จัดจ้านเออเนื้อที่จัดจ้านน้ำทองกระจายแบบเนี้ยนานๆจะเจอพี่แล้วพิมพ์สวยๆสามร้อยนะครับสามร้อยบาทเอาแค่นี้พอราคาเบาๆนะครับเออราคาเบาๆแบบเร้าใจนะครับแล้วก็องค์นี้ โอ้องค์นี้พี่นะแบบดูเนื้อเนี่ยนะครับเออองค์นี้เหมือนหลวงพ่อลีอ่ะนะครับนะเป็นพระสามเหลี่ยมหลวงพ่อลีอ่ะโอ้โหสวยไม่สวยพี่พี่ดูเนื้อด้านในได้เลยนะครับสวยไม่สวยพี่ดูเนื้อด้านในได้เลยพี่ นะครับพ่อลีชัดเจน อือหือดูเนื้อนี่หนึบ ตุบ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 เลยพี่เอ้ยนะครับนะตุบตับเลยดีกว่าองค์นี้สามร้อยพี่อ้าวนะครับแบ่งปันดินี่พามันอย่างเดิมอะนะครับนะได้มาอย่างนี้เลยพี่นะครับจัดให้พี่เสมอนะครับนะแบ่งปันกันไปอ่าแบ่งปันกันไปครับพี่อันนี้เหมือนเหมือนเป็นงอแกะเลยไหมเนี่ยพี่ลองดูดิ เนี่ยเหมือนเป็นงอแกะไหม เอาแล้ว นะครับเอาแล้วว้าวุ่นอีกแล้วนะครับเหมือนเป็นงอแกะเลยไหม เนี่ย โอ้โหแล้วอย่างเก่าเลยพี่แกะเป็นพระปางลีลา สามร้อยไปนะครับจบเรื่องเออจบเรื่องไปเลยนี่เนี่ยดูดิ สามร้อยบาทแนวนะเป็นพระลีลานะครับแบ่งเอาไปสามร้อยนะครับเออแบ่งปันไปอุปคุต อันนี้ก็พี่นะดูเนื้อทองเหลืองเนี่ยแนวสำหรับอุปคุตตรงนี้พี่นะนะครับดูเนื้อทองเหลืองดูการปั้นร่องรอยการหล่อคาบเบ้านะครับนะเออดูการปั้นร่องรอยการหล่อคาบเบ้านะครับนี่พี่ดูเนี่ย โอ้โหสวยสวยงามเลยล่ะนะไม่สวยธรรมดานะพี่นะสวยสวยองค์นี้ นะครับสวยงามจริงๆเอางี้แล้วกันพี่สามร้อยใครไวใครได้นะครับอุปคุตนะพี่นะนะวันนี้เป็นปั้นลอยองค์นะครับนะอยู่ในเลี่ยมน้ำตาลบอกผมนี่นะครับนะเอออยู่ในเลี่ยมน้ำตาล นะครับสามร้อย สามร้อยบาทครับพี่กับพระสมเด็จองค์นี้นะครับหมายเลขสี่โอ้โหเนื้อกระยาศาสตร์เลยนะครับเนื้อกระยาศาสตร์แบบไหนแบบนั้นเลยองค์นี้นะครับโอ้โหดูดิพี่ นะครับมวลสารหนาแน่นมาก อ่ามวลสารหนาแน่นมากสำหรับองค์นี้นะนะครับพลิกหลังมาก่อนนะครับดูเนี่ย โอ้โหเป็นไง แล้วดูเนื้อหานะครับพี่ลองดูเนื้อหาเขาซะก่อนนะครับเป็นพระที่บอกเลยว่าธรรมชาติสุดๆและไม่ธรรมดาแน่นอนสองร้อยนี่พอจะได้ไหมพี่เออหมายเลขสี่เนี่ยสองร้อยพอจะได้ไหมนะครับแบ่งเลยนะครับผมแบ่งเลยพี่อ้าวหมายเลขสี่สองร้อยบาทนะครับแหมเนื้อสวยเนื้อกระยาศาสตร์พี่น่าศึกษาสำหรับองค์นี้นะนะครับเออน่าศึกษานะพี่นะนะครับหมายเลขสี่ ขออนุญาตเขียนนะครับเออขออนุญาตเขียนนะพี่นะหมายเลขสี่สองร้อยนะครับโหราคาแบบราคากรุบกริบอ่าราคากรุบกริบครับพี่ไปต่อนะครับองค์นี้ครับพี่พระหูยาน นะครับพระหูยานของเราธรรมดาที่ไหนแล้วพี่นะครับเออธรรมดาที่ไหนแล้วพี่นะครับพระหูยาน อืมดูนี่ดูนี่โอ้โหไง โอ้เป็นฝ้าเป็นคราบเป็นไขเป็นชั้นเลยไอ้เนื้อสวยมากพี่อยู่ในเลี่ยมเดิมนะนะครับองค์นี้เนื้อสวยมากหลังนี่เป็นหลังแบบลึกๆเลยเออหลังนี่เป็นหลังแบบลึกๆเลยพี่ โอ้โหสวยโดดเด่นและเป็นธรรมชาตินะครับสวยโดดเด่นและเป็นธรรมชาตินะครับเจอแบบนี้ต้องจัดอ่าเจอแบบนี้ต้องจัดครับพี่ สามร้อยบาทนะครับพระหูยานอ่าพระหูยานสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ นี่เลยนะครับน้ำหลวงพ่อโตนะพี่นะนะครับโอ้โหองค์นี้ใช่ไหมใช่ไหมเขาเรียกหลวงพ่อโตไหมเอ่ออันนี้เขาเรียกอะไรป่ามะม่วงครับพี่นะครับกรุป่ามะม่วงนะครับเออกรุป่ามะม่วงครับพี่นะครับของ สุโขทัยนะครับนะเป็นพระเนื้อดินอันนี้เก่าอันนี้เก่าเลยเหรอพี่เก่าและแห้งด้วยเนี่ยพระสวย อ่าเก่าแห้งพระสวย นะครับป่ามะม่วงโอ้โหองค์นี้นะครับนะบอกเลยว่า ต้องจัดอะเจอเจอเนื้อดินแบบนี้ไม่จัดไม่ได้ นะครับเจอเนื้อดินแบบนี้ไม่จัดไม่ได้อะ เอาไปพี่แบ่งเลยนะนะครับเอาสามร้อยนะป่ามะม่วงนะป่ามะม่วงสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับพี่ใครไวใครได้เนื้อเก่าเนื้อแห้งนะครับใครไวใครได้ครับพี่ปู่ทิมนะพี่นะดูดิบอลทองซึมซึมลึกๆแห้งๆข้ามด้านหลังไขไขขาวๆนะครับโอ้โหมือนี่ผิวเลยเออมือนี่ผิวเลยพี่ดูดิด้านหลังก็พี่ตะกรุดสองดอกโอ้โหตะกรุดเก่าไม่เก่าพี่น่าจะมองออกเนี่ย โหโคตรเก่าเลยพี่นะครับเอออันนี้ได้เดิมแน่นอนนะครับในราคาเบาๆแบบย่อมเยาสามร้อยบาทนะครับอ่าสามร้อยบาทโหราคาย่อมเยาแบบนี้นะพี่นะนะครับสามร้อยปู่ทิม แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้เขาว่าเป็นหนึ่งห้าแม่พี่ดูหน้าดิเนี่ยนะปีหนึ่งห้าหนึ่งหกหรือหนึ่งไหนอะ แต่นี่ได้ได้ได้ธรรมชาติดีนะเออองค์นี้ได้ธรรมชาติดีพี่ นะครับองค์นี้อ่าดู Google เนี่ยเขาตอบคำว่าอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยห้าสาม แล้วอุดอุดทองแดงเถื่อนนะมั้ยเนี่ยอุดทองแดงมั้ยเนี่ย แล้วมันแดงแดงเลยเนี่ยเออเขาตอกห้าสามไว้อะอันนี้ได้เดิมเนี่ยเอาสามร้อย ได้มาแบบนี้ผมก็ให้แบบนี้เลยนะครับนะแบ่งปันกันไปนะเออแบ่งปันกันไปหูหลวงปู่ศรีเหรียญสวยพี่นะหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค ใช่ไหมวัด เขาถ้ำบุญนาคนะครับปีหนึ่งเก้า เอางี้แล้วกันพี่นะครับเออเอางี้แล้วกันเอาสองร้อยหลวงปู่ศรี นะปู่ศรีเอาสองร้อยรายการสุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้นะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้หมายเลขห้า สวยสง่าโดดเด่นและไม่เหมือนใครนะครับอ่าลองดูซะก่อนนะพี่นะเห็นไหมดูการเลี่ยมอันนี้เขาเลี่ยมโชว์เลยนะนะครับเออสวยสง่าโดดเด่นแล้วไม่เหมือนใครพี่องค์จะเล็กหน่อยพิมพ์เจดี โอ้โหแต่เนื้อด้านในบอกเลยว่าสุดๆนะครับต้องบอกเลยว่าสุดๆนะครับสุดๆแบบฉุดไม่อยู่เลยแล้วกันเนี่ยดูเนื้อตรงนี้เนี่ย ไม่มีอีกแล้วพี่ นะครับแกร่งเก่าใส แกร่งเก่าใสแบบนี้ ด้านหลังนี่คาบทองบางๆนะครับคาบทองบางๆองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะต้องบอกไว้ก่อนนะนะครับเดี๋ยวจะเอาไปแล้วเอ้ยไม่องค์เล็กจังองค์ไม่ใหญ่นะพี่นะผมขออนุญาตอธิบายไว้เลยเพราะดูกรอบเขาดินี่เดี๋ยวเทียบไปดูนะครับเดี๋ยวจะเทียบไปดูกับพระองค์นี้เนี่ยเออเนี่ยเทียบไปดูกับหมายเลขเลขหนึ่งเนี่ยนะครับพระองค์ขนาดต่างกันนะดูนะนะครับนะดูดิเออเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมองค์มันเล็กจังนะครับอันนี้เป็นองค์เล็กนะนะครับนะองค์เล็กกระทัดรัดแล้วพระผมชอบเนื้อพี่ที่ผมเอามาเนี่ยเออผมชอบเนื้อนะครับเนื้อเขาใสแกร่งเก่าครับพี่แก่ปูนเปลือกหอยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแบบนี้ เอาสี่ร้อยนะครับหมายเลขห้านะครับใครอยากศึกษานะพระแบบนี้น่าศึกษามากเลี่ยมกันน้ำกรอบไมคอนด้วยนะครับและราคาแบบนี้ย่อมเยาพี่นะครับหมายเลขห้า หมายเลขห้าสี่ร้อยบาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนะพี่นะครับใส่ซองและเขียนราคา ในพี่น้ำหมายเลขห้าสี่ร้อยนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆใดสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ